ปลาทรงเครื่องไม่ใช่อาหารแต่เป็นปลาสวยงามสัญชาติไทย ถ้าพูดถึงอะไรที่ต่อท้ายด้วย ทรงเครื่อง ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่ของกินก็ต้องประดิษฐ์ประดอยเป็นพิเศษจนสวยงาม เช่นพระทรงเครื่อง แต่ถ้าเป็นของที่กินได้ก็ต้องมีเครื่องปรุงพิเศษกว่าปกติ เช่นกระท้อนทรงเครื่อง ปลาร้าทรงเครื่องและอื่นๆ ส่วน ปลาทรงเครื่อง ที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ไม่ใช่อาหารจึงไม่มีเครื่องปรุงพิเศษและไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยเป็นพิเศษให้สวย เพราะเป็นประเภทสวยมาโดยกำเนิด เรื่องราวของปลาทรงเครื่องเป็นการทำงานของสองนักวิชาการประมงคนสำคัญหนึ่งคือหลวงมัตสยจิตรการ ประสบตีรานันท์หนึ่งคือด็อกเตอร์ ฮิวแมคคอร์มิกสมิธ หลวงมัตสยจิตรการ ปี 2439 เป็นบุตรของหลวงวิจิตรเจียรนัยและนางเปียกภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดจันทบุรี หลวงมัดยอจิตศึกษาด้านจิตรกรรมโรงเรียนวอชิงตันสคูลออฟอาร์ตและโรงเรียนเดอะอาร์ตสติวเดนลีกออฟนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา หลวงมัตสยจิตรการมีความรู้และความสามารถในการวาดภาพปลาที่ดีเยี่ยม ทั้งในด้านวิชาการและศิลปะมีความประณีตเป็นพิเศษทั้งในเรื่องจำนวนเกล็ดสัดส่วนลำตัวจำนวนก้านครีบและสีสันตลอดจนความสวยงามเป็นนักวาดภาพปลาและสัตว์น้ำเพื่อการศึกษาในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในอดีต จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น หลวงมัตสยจิตรการ ด็อกเตอร์ ฮิวแมคคอร์มิกสมิธ ปี 2408 ถึง 2484 เป็นนักวิชาการประมงชาวอเมริกัน ระหว่างปี 2450 ถึง 53 ได้เดินทางพร้อมคณะนักสำรวจมาที่ฟิลิปปินส์เพื่อสำรวจความหลากหลายของธรรมชาติ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทยเพื่อต้องการศึกษาปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ที่มีความสามารถพิเศษนั่นคือปลาเสือพ่นน้ำและอยู่รับราชการในไทยและเป็นอธิบดีกรมประมงคนแรก ในปี 2466 หลวงมัตสยจิตรการเริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งช่างเขียน และเป็นผู้ช่วยด็อกเตอร์สมิธติดตามออกสำรวจปลาร่วมกับด็อกเตอร์สมิธอยู่เสมอโดยเป็นผู้วาดภาพเก็บสีสันของปลาในขณะที่ยังสดหรือมีชีวิตอยู่ ด้วยสีน้ำที่มีความสวยงามและมีความถูกต้องเหมือนจริงทั้งสัดส่วนและสีสัน เนื่องจากสมัยนั้นไม่มีกล้องถ่ายภาพ การทำงานร่วมกันของทั้งสองท่านทำให้มีข้อมูลวิชาการเกี่ยวกับปลาชนิดต่างๆหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ ปลาทรงเครื่อง หนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานหลวงมัตสยจิตรการ ประสบตีรานันท์มีข้อมูลที่ด็อกเตอร์สมิธอธิบาย และหลวงมัตสยจิตรการ เขียนภาพ ถึง ปลาทรงเครื่อง บันทึกว่า รูปร่างเหมือนปลากามีสีดำตลอดตัวเว้นแต่ครีบอกและครีบหางเป็นสีส้มหรือบางทีก็เป็นสีแดง ที่บึงบรเพ็ดเรียกชื่อว่าปลาหางแดงแต่บางท้องที่แถบแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนเรียกว่า ปลาทรงเครื่อง เป็นปลาขนาดเล็กยาวประมาณ 7-12 เซนติเมตร เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้ดูเล่นแต่ค่อนข้างเก็บตัวซุกซ่อนอยู่ในที่กำบังอีกประการหนึ่งหากได้รับแสงสว่างมากสีปลาจะซีดไปจากเดิม ปรากฏว่ามีในภาคกลางและมีชุกชุมในลำน้ำเจ้าพระยาแถบปากน้ำโพ กับที่บึงบรเพ็ด เรื่องราวของปลาทรงเครื่องยังมีผู้ใช้นามปากกาว่า นายปลากัด เขียนไว้ในบทความชื่อ ทรงเครื่องปลางามระดับโลก กล่าวถึงปลาทรงเครื่องว่า ปลาทรงเครื่องอาจไม่มีความสำคัญอะไรเลยหากไม่ใช่ปลางามระดับโลกที่มีถิ่นกำเนิดเฉพาะในไทย เสน่ห์ของปลาชนิดนี้อยู่ที่สีสันตลอดลำตัวทั่วไปจะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้มปนดำ แต่เฉพาะครีบหางที่มีขนาดใหญ่เว้าลึกเป็นแฉกจะมีสีแดงปนส้มเช่นเดียวกับครีบหู ส่วนบริเวณเหนือครีบหูมีจุดดำเข้มแต้มอยู่ข้างละจุด ต่างชาติรู้จักปลาทรงเครื่องในชื่อ Red Tail Black Shark ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Epalzeorhynchos bicolor เป็นปลาวงเดียวกับปลาตะเพียน ปลาทรงเครื่องลำตัวเพรียวยาวว่ายน้ำไวมากจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า ฉลามหางแดงหรือฉลามน้ำจืด ชาวบ้านเรียกว่า ปลากาสี ปลาทรงเครื่องเครือญาติเป็นปลาสองชนิดคือ ปลากา ชาวบ้านในอีสานเรียกว่า ปลาเพี้ย อีกหนึ่งคือ ปลากาแดง หรือ ปลาสร้อยหลอด ฝรั่งเรียก ฉลามดำครีบแดง รู้จักปลาทรงเครื่องกันพอสมควรแล้วเนื้อปลาทรงเครื่องเป็นอย่างไร ชื่อว่า ทรงเครื่อง ก็น่าจะไปทางอร่อยอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆ แต่ปลากาที่เป็นเครือญาติกับปลาทรงเครื่องนั้น เป็นปลาเนื้ออร่อย ที่สำคัญปลาทรงเครื่องตามธรรมชาติแทบจะไม่มีแล้ว ให้พบเห็นปัจจุบันเป็นการเพาะเลี้ยงจากฟาร์มปลา ที่เหลือเป็นจินตนาการของแต่ละท่าน